ฮัลโหล สวัสดีครับผม มาเจอกับผมอีกแล้ว KARN K Channel ครับผม มา วันนี้เราก็อยู่กันกับ UFAH เอช แปดแปดแปด กันครับผม มา วันนี้เราจะเจอกันกับไฮโลไทยนะครับผม กับทุน หนึ่งพัน บาทของเรากับห้องมืออาชีพครับผม มา จัดไปครับผม จิ้มละร้อยครับผม พี่น้องจิ้มละร้อย <laughs> พูดไม่ถูก พูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม พอดีลิ้นรัวครับผม เชิงเมาแล้วครับผม <laughs> เป็นอันรั่วๆนิดนึงครับผม มา มาดูกันครับผมกับบักไฮโล <laughs> วันนี้ผมจะเจอ สิบเอ็ด อีกหรือเปล่าครับผม <laughs> ผมนี่เล่นไฮโลทีไรเจอแต่ สิบเอ็ด ไฮโลตลอดครับผม สิ่งที่ไม่ค่อยอยากเจอแต่ดันเจอแล้วเกินครับผม <laughs> เจอเธอบ่อยจังเลยครับผม <laughs> กับบักไฮโลไทยเนี่ยพี่น้องเอ้ย มา สวยครับผม เปิดมา สองสาม อย่างงี้ สอง สองสาม
สอง
เรียบร้อยครับผมโดนแดกครับผม
สอง สาม
<laughs> จัดเบาๆครับผม ไม้แรกเสียไป ห้าร้อย บาทเลยครับผม <laughs> อืม จิ้มเบาๆครับผม จิ้มละร้อยครับผม แต่ว่าหลายจิ้มพี่น้อง <laughs> อย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียสครับผม การพนันมีได้มีเสียเป็นเรื่องปกติครับผม <laughs> อืม จิ้มน้อยๆครับผม แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม เล่นกันจิ้มน้อยๆก็พอแล้วครับผม ไม่ต้องจิ้มเยอะ เดี๋ยวมันจะหมด <laughs> มาดูกันครับผม ครั้งนี้ <laughs> รอบนี้มันจะออกอะไรกันครับผมพี่น้อง <laughs> เราตามสูงพี่น้อง รอดู วันนี้มันจะออกให้เราบ้างหรือเปล่าครับผม <laughs> เออ ออกมาบ้างเฮ้อ อืม สวยครับผม เห็นสี่ห้าไหม สี่ห้าหกสวยครับผม่หืม
สี ห้า
โดนเต็มเต็มครับผม
หก
โดนทุกไม้ครับผมพี่น้อง อืม บวกพันเจ็ดครับผม สวยๆเลยครับผม หลอมๆเลยพี่น้องเอ๋ย <laughs> เป็นยังไงนะครับผม อืม สเต็ป สเต็ป สเต็ปอะไรไม่รู้ครับผม น่าจะเป็นสเต็ปซิ่วแล้วครับผม เจ็บคอครับผม <laughs> มา ดูกันต่อมาต่อไปครับผม มา ผมอยากรู้ว่าผมไฮโลเนี่ยเขามีสูตรดีสูตรเด็ดอะไรไหมครับผม เขาจิ้มเขาแทงกันยังไงครับผม อยากรู้มันมีทริคอะไรไหม บอกผมได้นะครับผม <laughs> เผื่อผมจะเอาไปประยุกต์ใช้หน่อย เอาไปนำไปใช้หน่อยครับผม เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูถ้ามีคนบอกนะครับผมว่าสูตรมันเป็นยังไงครับผม สามสี่ลูกรักจัดไปครับผม ตัดเศษครับผม เศษสองร้อย <laughs> เศษสองร้อยตัดทิ้งไปครับผม
หนึ่ง ห้า
<laughs> ให้มันเหลือเป็นตัวเลขกลมๆครับผม
หก
สองพัน เดี๋ยวต่อไปตัวเลขกลมๆก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับผม <laughs> เออ มา ดูกันยาวๆครับผม วันนี้เราเจอกันกับไอ้บักไฮโลห้องมืออาชีพเนี่ย <laughs> รอดูเราจะมืออาชีพจริงหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย มา ช่วงนี้ก็ยุคข้าวยากหมากแพงนิดนึงครับผม อย่าเล่นเยอะ อย่าเล่นเยอะ <laughs> เออ ไปไหนก็ต้องระวังตัวครับผม ทุกวันนี้จะกลับบ้านยังกลับแทบจะไม่ได้ครับผม <laughs> เขาไม่ให้กลับครับผม <laughs> เออ บ้านตัวเองแท้ๆยังจะกลับไม่ได้นะครับผม เซ็งเป็ดนะครับผม มา ดูกันหน่อยครับผม ลูกอีต่ำหน่อยครับผม มา สี่เหี่ยวต้องมาแล้วจังหวะนี้ หืม หนึ่งสามห้า
หนึ่ง
ยังดีครับผม
สาม
ยังได้อยู่สามไม้ครับผม
ห้า
อืม เดี๋ยวต่ำกับติ้งต่ำกับพลักนะครับผม อืม ได้อยู่ครับผม บวกมาเรื่อยๆ หืม มันเป็นเศษอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เออ บอเป็นหยังครับผม บอเป็นหยัง <laughs> ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆ คลิปนี้ดูกันยาวๆ จัดไปพี่น้องมา อืม ตัดเศษทิ้งไป <laughs> เออ มา ดูกันหน่อยครับผม เกมไฮโลไทย โอ้ย คนแทงต่ำเต็มเลยพี่น้องเอ๋ย ใช่ไหมครับผม <laughs> ไอ้ ไอ้ที่มันขึ้นเรืองแสงเนี่ย มันคนแทงเยอะใช่ไหมครับผม <laughs> ผู้รู้บอกผมทีหน่อยนะครับผม มา เต็งต่ำผมต้องได้แล้วนะครับผมสวยครับผม หนึ่งสามสาม
หนึ่ง สาม สาม
เต็งต่ำมาครับผม <laughs> ได้อยู่ อ่ะ บวกมาอีกหนึ่งร้อยครับผม แทงเล่นแทงหัวไปนะครับผม <laughs> หนึ่งร้อยบาท ส่วนมากแทงเต็งจะได้ตังค์นะครับผมมา สำหรับใครจะเอาไปลองแทงดูนะครับผม ลองเต็งเต็งดูครับผม ได้ตังค์แน่นอนครับผม แต่เต็งให้ถูกนะครับพี่น้อง <laughs> ถ้าเต็งผิดก็ไม่ได้หรอกครับผม <laughs> มาจัดกันอีกเบาๆหน่อยครับผม สามสี่ลูกรัก รอดูลูกรักผมตลอดครับผม ผมเล่นไฮโลชอบแทงสามสี่ครับผม มา รอดูลูกรักผมจะทำให้ผิดหวังไหมนะ <laughs> เออ ไปดูกันหน่อยครับผม จัดไปจัดไป เปิดมาที่มันสิเป็นจังไดมันจะเป็นจังไดล่ะพี่น้อง
หก
<laughs> อ่า
หก
อ่า
หก
เรียบร้อยครับผม หกสามดอกแบบนี้เสื่อมแน่นอนครับผม <laughs> เออ เนาะ ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บางทีมันมีถูกมีผิดมันกันเป็นเรื่องธรรมดาครับผม อืม ถ้าผมรู้ผมก็คงแทงถูกตลอดแหละครับผม อันนี้ผมไม่รู้ไงผมเลยแทงผิด <laughs> มันไม่แปลกครับผม ไม่แปลกครับผม มา ตามกันตัวเดิมพี่น้อง ตัวเดิมครับผมมา อืม เหลือหกร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> เออ มา ตามต่ำกันต่อไปครับผม ตัวเดิมอีกเช่นเคยนั่นแหละครับผม สามสี่ลูกรักครับผม อืม รอดูหน่อยมันจะทำให้ผิดหวังไหมลูกรักผมเนี่ย <laughs> เออ เปิดมาสิ สวยครับผม สามหกหก อย่างนี้โดนอีกแล้วครับผมพี่น้อง
สาม หก หก
เกือบหมดแล้วครับผม <laughs> เหลือหกร้อยแล้วครับผมพี่น้อง รอดู <laughs> มา รอดูกัน วันนี้เราจะกินมาม่าหรือจะกินชาบูหรือจะกินอะไรกันดีครับผม <laughs> เออ แทงไปแทงมาจะหมดแล้วครับผม อืม ทุนหนึ่งพันของเรา ไม่เป็นไรครับผม ยังเสียอยู่แค่สี่ร้อยอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรแบบกัดฟันนิดนึงนะครับผม <laughs> มา มีหกร้อยก็แทงแค่หกร้อยเลยครับผม <laughs> แทงมากกว่านี้ไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันไม่มีให้แทงครับผม <laughs> เออ ต่อไปครับผมมา ไปดูกันเปิดมาดูซิคนงามเอ๋ย <laughs> ดูกันหน่อยดูกันหน่อย ถ้าออกสิบเอ็ดมาก็เรียบร้อยครับผมพี่น้อง จบเพย <laughs> สวยครับผม หนึ่งสามห้าสวยครับผม
หนึ่ง
อื
สามห้า
มได้อยู่ครับผม ได้อยู่สามไม้ครับ พอได้ต่อชีวิตนิดนึงครับผม เป็นแปดร้อยบวกมาสองร้อยนะครับผม อืม เฮ้ย อย่างน้อยๆก็ยังบวกครับผม ดีกว่าหมดนะ บวกน้อยแต่บวกนะ <laughs> อืม บักไฮโลไทยนี่ บักไฮโลไทยนี่ <laughs> แทงยากครับผม ช่วงนี้ไฮโล <laughs> ผมแทงไม่ค่อยเข้าเลย <laughs> เข้ามาทีไรก็เจอแต่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด <laughs> เจอจนจำหน้ามันได้แล้วครับผม อืม นะ ดูดูกันหน่อยครับผม <laughs> สามสี่ลูกรักใส่ไปอย่าให้ขาดครับผม จัดไปครับผม ไม้นี่แปดร้อยไปเลยครับผม เอาให้หมดหน้าดากไปเลย <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่หมดหน้าตัก <laughs> สอง หนึ่ง สองสี่สวยครับผม
หนึ่ง
สี่เหี่ยวแจมแจมครับผม
สอง สี
สี่เหี่ยว่คูณสิบนะครับผม อือของจริง สี่เหี่ยวคูณสิบครับผม นะ ในที่สุดก็โดนสักทีครับผม ตามมาสองตาสามตาแล้วพี่น้อง <laughs> แจมแจมครับผมมา สองพันหนึ่งร้อยบาทของเราครับผม มา ต่อไปเรื่อยๆครับผม ยาวๆ ยาวๆครับผม อืม <laughs> จิ้มเบาๆกันหน่อยครับผม <laughs> จิ้มสองร้อยเบาๆพี่น้อง สองร้อยเบาๆ <laughs> เออ ไป รอดูกันพี่น้อง รอดูกัน ตานี้เปิดมาจะหน้าหงายหรือเปล่า <laughs> บอกเลยถ้าโดนสิบเอ็ดนะ ผมบอกเลย หน้าหงายจริงๆครับผม จัดไปครับผม ไม้นี้ กับ หนึ่งพันสองร้อย ของเรา หนึ่งสาม อย่างนี้สวย หนึ่งสามหก
หนึ่ง
ครับผม
สาม หก
ยังดีโดนไปอีกสามไม้ครับผม หูย หนึ่งสาม ออกบ่อยจังครับผม หนึ่งสามห้า หนึ่งสามหก หนึ่งสองสี่ อืม มา ได้อยู่ครับผม ได้อยู่ บวกมา ตอนนี้ได้ประมาณ ได้ สองพันห้าร้อย แล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้กำไรมาประมาณ พันห้าร้อย แล้วครับผม อืม แทงไฮโลต้อง ต้องแทงแบบยังไง ผมไม่มีสูตรเลยเขาครับผม ผมอยากแทงอันไหน ผมก็แทงอันนั้นแหละ <laughs> ผมไม่รู้เขาดูกันยังไง เขาดูค่าอันนู่นอันนี้ยังไงกันก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มา ลองใส่สูงกันดูบ้างครับผม ตามต่ำกันมา มันออกต่ำมา สามตาแล้ว ผมว่ามันน่าจะพลิกไปสูงแล้วแหละครับผม ผมว่านะ ในความคิดผมนะ เห็นสี่มาอย่างนี้อย่างชื่นใจเลยพี่น้อง สี่ห้าหก
สี
อีกแล้วครับผม
่ ห้า
อืมไม้นี้บอกเลยว่าโคตรแจ่มครับผม
หก
อืม บอกสองพันสี่เลยครับผมพี่น้อง อืม จัดแจ่มแจ่มเลยพี่น้องไม้นี้ แหม โดน โดนทุกไม้หรือเปล่านะ เมื่อกี้นี้ไม่แน่ใจครับผม น่าจะทุกไม้นะครับผม อืม แจ่มแจ่มเลยครับผม แจ่มแจ่มเลย <laughs> มา ดูกันต่อครับผมพี่น้อง อื สี่พันเก้าแล้วครับผม ตอนนี้ เราก็บวกกันมาประมาณ สามพันเก้า นะ เออ รอดู ถ้า ไม้นี้ไม่ถูกก็น่าจะพอแล้วนะครับผม <laughs> ถ้าไม้นี้หมดก็พอครับผม ผมจะแทงแค่ร้อยเดียวนะครับผม ให้มันเป็นตัวเลข ห้าพัน นะครับผม ถ้าไม่ถูกก็พอครับผม ยังไงครับผม สิบเอ็ดไฮโล
หนึ่ง
ผมว่าแล้วว่าผมต้องโดนครับผมผมต้องมีสักคลิปที่โดนครับผม
ห้า ห้า
มาพอเลยอย่างเงี้ย เจอสิบเอ็ดแล้วเลิกดีกว่า เลิกงามยามไม่ดีแล้วครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม KARN K Channel เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะเป็นคลิปอะไรไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ